ตอน เก้าโมงสามสิบห้านาทีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ อพยพ ที่สระแก้วนะครับ วันนี้พาคนไข้มารับยานะครับ คนไข้จิตเวชครับมารับยา เพราะว่ายาหมด ตอนนี้สถานการณ์ภาคสองยึดใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ภาคหนึ่งยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์สักพื้นที่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อเช้าก็โคกสูงก็เล่นกันแล้วครับ แต่ว่าทั้ง ตาพระยายังไม่รู้ยังไง น่าจะยิงอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะต้องรีบเอาพื้นที่คืนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนอพยพเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้มีศูนย์อพยพอีกที่หนึ่งอยู่ ห่างจากผมไปข้าง ในตัวเมืองอีกนะครับ ในทางปางสีดานะครับ ทางท่าแยกนะครับ มีศูนย์อพยพเพิ่มใหม่อีกอันหนึ่งมาแล้วครับ ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกศูนย์หนึ่งที่นู่นครับ น่าจะมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆครับ เพราะว่า ชาวบ้านอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ก็จะไล่ออกหมดครับ เพราะว่าป้องกันการเป็นไส้ศึกหรือว่าส่ง ส่งสายส่งสารอะไรให้พวก ทหารเขมรแบบนี้ครับ เขาป้องกันแบบนั้นเขาก็เลย ต้องไม่ให้อยู่ทุกคนต้องให้เหลือแต่ทหารไว้อย่างเดียวครับ ทหารกับพวกแนวรบอย่างเดียว ชาวบ้านเอาออกหมด ทีนี้คนมันก็เลยออกมาก็เลยต้องมาเพิ่ม ศูนย์อพยพเพิ่มขึ้นอีก เมื่อวานก็มีมาเพิ่มที่ตรงแถว ผมไปดักหนูครับ โอ้ นอนไม่อิ่ม น่า น่าจะอีกนานครับ ผมดูแล้วน่าจะ สิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้ก็ไม่รู้จะ จบหรือเปล่านะครับ สำหรับภาคหนึ่งนะครับ ภาคสองก็ยึดได้เกือบหมดแล้ว เหลือแต่ภาคหนึ่งที่ยังยึดไม่ได้นะครับ ยึดได้แต่ว่ายังไม่เบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปครับ นอนอยู่ที่ศูนย์ลำบากมากครับ ของกิน มันหายาก เพราะว่าส่วนมากเขาก็มีทำให้กินเฉพาะคนอพยพอยู่แล้วเราเป็นเจ้าหน้าที่ ก็มีกินบ้างนะครับ แต่ ก็ส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากจะซื้อกินเองกันซะมากกว่านะครับ ลำบากครับ มาอพยพอย่างนี้รีบรบให้เสร็จนะครับ มัน สุดยอดมากครับ ไม่อยากอพยพเลยครับ มัน ที่นอนการกินที่อยู่มันลำบากหมดทุกอย่างนะครับ รีบยึดคืนให้ได้เหมือนภาคสองครับ ภาคหนึ่งครับ ผมรออยู่ครับ ตอนนี้โอ้โห ไม่รู้ตอนไหนจะยึดได้ แบบเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของเราสักที จะได้จบๆสักทีครับ อยากกลับไปทำงานที่นู่นนะครับ อยู่ที่นี่มัน มันลำบากครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ